สวย
ทำไมได้โปรโมชั่น
แต่งตัวตกคำว่าแต่งตัว
นะคะเชิญค่ะเชิญ
ทุกวันเห็นที่กางเกงนะเมื่อก่อนนะ
เชิญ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 
ขอเสียบผมเหรอ น่ากลัว
มิดเลยอ่ะ
เลยครับ
ถามเนี่ยค่ะที่ว่าท่าน ทูตทั้งสองประเทศมาพบเนี่ยค่ะ มาหารือเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ วันนี้มีทูตเบลเยียมมาพบก็มาหารือในเรื่องของ ขอให้ทางเราได้ ดูแล ในเรื่องของประกันสังคมของคนเบลเยียมไม่ว่าจะเป็น นักธุรกิจที่อยู่ในประเทศนี้หรือว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยถ้า เขาเกิดมีการเจ็บป่วย ก็อยากจะขอให้มี ข้อตกลงแลกเปลี่ยนกันว่าเราดูแลคนของเขาแล้วเราก็ไปเก็บเงินจาก ประกันสังคมของเขานะครับซึ่งเขาก็จะทำสิ่งเดียวกันกับคนไทยเหมือนกัน ก็ฟังแล้ว concept ก็โอเคดูแล้วทาง ทำเนียบก็ เห็นชอบในหลักการนะ แต่ คนเดินเรื่องก็คงจะต้องเป็นสำนักงานประกันสังคมแล้วก็กระทรวงต่างประเทศส่วนกระทรวงสาธารณสุขในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติก็พร้อมที่จะให้ความร่วมมือถ้า ทั้งสองประเทศบรรลุข้อตกลงนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่เขาขอมาก็คือขอให้ เราช่วยพิจารณาการ ฉีดวัคซีนให้กับ คนของเขาคนเบลเยียมที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆโดยเฉพาะภูเก็ตอะไรพวกนี้นะ พวกที่มาพำนักอยู่ในประเทศไทย หลายคนก็มีอายุเยอะแล้วแต่ว่าด้วยความเป็น คนต่างชาติเนี่ยเขาอาจจะยังเข้าไม่ถึงวัคซีนซึ่งเราก็ให้ความมั่นใจเข้าไปว่า รัฐบาล นี้เนี่ยมีนโยบายชัดเจนที่จะ ฉีดให้กับประชากรทุกคนที่อาศัยในประเทศนี้ก็ขอให้เขาได้เราอาจจะช่วยเขาในการ แนะนำให้เขาไป ลงทะเบียนให้ถูกต้องแล้วก็มารับวัคซีน ในโอกาส อันสมควรต่อไป
เขาคนของเขาอยู่ในบ้านเราเยอะ
เขาบอกเป็นหมื่นเหมือนกันนะ แล้วก็มีอายุเยอะซึ่งโอเค ยิ่งถ้าอยู่ในจังหวัดภูเก็ตเกาะสมุยอะไรพวกนี้ถ้า ใครเคยไปเที่ยวก็จะเห็นว่าเขาไม่ได้เป็นนักท่องเที่ยวหรือเขาไม่ได้เป็นนักธุรกิจเขาเป็นคนไทยเลยนี่แหละเขามีครอบครัวไทยเขาอาศัยอยู่ที่นี่ใช้ชีวิตอย่างปกติเนี่ยเพราะฉะนั้น อย่างที่บอก no one is safe until everyone is safe งั้นถ้าเราจะฉีดวัคซีนเราก็ต้องฉีด cover คนพวกนี้ด้วยเพื่อ ทำให้ทุกคนมั่นใจแม้ฉีดเขาเพื่อเราอะนะ ส่วนฝรั่งเศสก็มา หนึ่งในเรื่องของการ นำเข้าวัคซีน อย่างถูกต้องคือวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันซึ่งเราได้ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วเขาขอให้ทาง กรมควบคุมโรคได้เห็นชอบให้เขานำเข้าวัคซีน มาจำนวน10,000 กว่าโดสเพื่อฉีดให้กับ คนฝรั่งเศสที่อยู่ในประเทศไทยเหมือนกันที่อายุ 45 ปีขึ้นไป นะครับในเบื้องต้น ซึ่งทางกรมควบคุมโรคก็ได้ให้ความเห็นชอบไปแล้ว นะครับอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เขาเรียก vaccine diplomacy นะครับที่ ถ้าประเทศที่เขาสามารถดูแลตนเองได้ใช่ไหมเขาก็นำวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนแล้วเข้ามา แล้วก็มาฉีดให้เขาวัคซีนที่ขึ้นทะเบียนแล้ว อย่างเงี้ยเขาไม่ต้องจำเป็นต้องฉีดในสถานทูตแล้วล่ะเขาก็ไปฉีด ที่โรงพยาบาลไหนก็ได้เพราะว่าแพทย์ สามารถอะไรนะ แพทย์จะมีความมั่นใจขึ้นว่าวัคซีนที่ฉีดให้คนไข้อยู่เนี่ย ได้รับการขึ้นทะเบียนแล้วแพทย์ก็จะมีความสบายใจ แล้วก็เรื่อง ข้อตกลงทางวิชาการทางการแพทย์ทางการค้าก็ว่ากันไปหลังโควิดแล้วก็เขาก็มาแนะนำตัว ในฐานะที่เป็นเอกอัครราชทูตคนใหม่เพราะว่าท่านเก่าเสียชีวิตกระทันหัน
ฝรั่งเศสเขาจะเอา